ฟังตชดนปภอยากร้องไห้ มาอยู่ป่าเขา ลำเนาไพรกอดคอร่วมตายกับตชด จากดอยไปลับ คงไม่กลับมาแล้วเนอ ได้ข่าวว่ามีคู่คลอ พบตชด ให้เดียว ได้ อยากลงจากดอย ก็ ลงไป แสนยาก นปภ หน้าที่มีมาก ต้องคอยปกปัก โพยภัย เห็นแต่หลังคาของบ้านแก้วตา อยู่รำไร อยากไปหา แทบขาดใจ ทิ้งไปไม่ได้ ได้แต่ยืนมอง สาวดอยใจดำไม่ฝาก ข้าวน้ำเลยนอ แม้ใครสงสารแล้วก็ พบตชด ช่วยฝากข้าวของ ไม่เห็นรอยยิ้ม ก็ขอให้อิ่ม ปากท้อง นปภ ขอร้อง ให้สาวดอยน้อง ได้โปรดเห็นใจ ยกมือพนมท่านเจ้ากรม ผู้ใจดี นึกว่าสงสารผมนี้หาคนปราณี ผมหน่อยได้ ไหม ไม่ได้สาวดอยจงช่วยผมหน่อยเป็นไร แม่เสร็จศึก ลงวันไหนขอนางสาวไทยให้ผมสักคน